เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นฮีโร่ตัวใหม่นะครับ ไม่ใช่ มันคือ skin เทนอันใหม่นะครับแจกฟรียกเซิร์ฟนะครับฉุมชื่อว่าเจบอง มันคืออะไร แต่รู้แค่ว่าหน้ามันเป็นแบบหุ่นยนต์นะครับผมมา นี่ เฮ้ยอย่างเท่ครับผมโอ้โหถือดาบว่ะเป็นโล่ด้วยนะ นานๆทีนี่แบบเทนจะมี skin นะครับผม มาก็วันนี้เราจะเล่นเซตนี้นะครับเซตนี้เนี่ยเป็นเซตของนักแข่ง Pro League นะคือเขาจะออกแบบเกาะเล็กก่อนแล้วก็ขึ้นเป็นทอยแล้วก็ขึ้นเป็นล็อกชิลเลยนะครับ พลังแฝงก็แบบนี้นะเท่าที่ผมเล่นนะครับผมเอา sprint มานะครับ
Victory draws near.
sprint เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งคือ มันระยะเวลา skill มันนานนะครับผม หนีก็ไกลกว่า เวลาจะเขาเรียกว่าเราอยู่ไกลแล้วแบบ team fight อย่างเงี้ยเราก็ยังแบบเข้าไปเสริม fight เร็วโอ้ยมาหลอดกด sprint ว่ะ กดทำไมลูก ไปปาดเขาอีก <laughs> มาไอ้นี่ยืนล้ำแบบนี้ก็ไถครับผมเทคนิคการเล่นเทนเนี่ยก็คือไถกลับเข้ามาฝั่งเรานะครับคือผมจะเล่นเทนแบบนี้ตลอดนะครับผม เดี๋ยวเฮ้ย sprint ว่ะไอซาต้ามา sprint อย่างนี้ตาย โดนไปแล้วครับโอ้ยเรายังเลเวล2ไงยังทำอะไรไม่ได้อะ <laughs> แต่ก็ใจเย็นๆไปก่อนแล้วลิงใจเย็นเพื่อนเลเวล3อยู่เลยทุบไม่โดน รอเลเวลเยอะๆก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยบวก มาแอบในหญ้าครับ มาเร็วลิงมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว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  เฮ้ยลิงไปแล้วลิงไปแล้วลิงไปแล้ว sprint มา ชนดาบไถเอ้าไม่ตายเทียว ใบสวยมากเอาใบเรายืนชนป้อมให้เอาป้อม สวย double kill โอ้โหมาหลอดป่าเราใบตายไปแล้วครับผม จังหวะนี้ยังไงครับ ผมขอไถเอ้ยเกือบ <laughs> มาหลอดเกือบปาดลิงได้เมื่อกี้ลิงตายแล้วเว้ยโอ้ยผมเกือบพลาดแล้วว่ะบ้าเอ้ย เฮ้ยฆ่ามัน mate เมื่อกี้มันปาดมันปาดนาย สวยอยู่ครับผม skin นี้นี่ดูเทนแบบตัวล่ำๆนะ โคตรเท่เลยเฮลมาโอ้โหไม่ไหวแล้วว่ะผมจะตายครับ
Ally has been defeated.
ผมถอยก่อน ซาต้าเอ้ยซาต้าบิน ว่าจะแบบไปไถขัดอีกสักทีหนึ่งไม่ไหวแล้วครับกลับดีกว่า มา รู้สึกว่ามาหลอดอยู่กลางใช่ป่ะ ซาต้าอยู่กลางเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผม sprint ได้นะ sprint ได้นะตาม มา แล้วก็ไถกลับไปแบบนี้โอ้โหแต่ mage ไม่ตามว่ะเฮ้ยโอ้ผมนึกว่าโรเลออนมานะครับ เดี๋ยวเสีย sprint ไปแล้วนะครับผมแต่ sprint เนี่ยข้อดีอย่างคือ cooldown มันน้อยมากนะครับเห็นป่ะ เฮ้ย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 บินแบบนี้ เอามาเราช็อตแบบนี้ช็อกแบบนี้ก็โดนไถเข้าป้อมแล้วเราก็ฟาดด้วยดาบไปหนึ่งที
Defeated an enemy.
เฮ้ยลิงมาเอาเลยด้วงอ่ะลิง ของฟรีเนี่ยตัวเนี้ย ต้องอย่างนี้ เวลาเล่นโรมเนี่ยก็แนะนำนะครับว่าให้เดินเปิดหญ้าทุกหญ้าเท่าที่เราแบบว่าเราผ่านนะครับผม คือมันจะแบบว่าทำให้แบบเพื่อนในทีมเราอะไม่ต้องกังวลนะครับ มาครับลิงตีมังกร เราจะช่วยปกป้องนายเองเล่นป้อมล่างไหมเนี่ย ป้อมล่างเล่นได้นะเอาเฮ้ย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  เอายกสวยครับผมมาฟาดไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับ2 คิว กดล้างให้นะเดี๋ยวลิงจะตายนะครับ
An enemy has been defeated.
เอ้ยสัตว์มาบินอย่างนี้บินอย่างนี้โอ้ยไม่ได้วะโอ้ยผมจะตายผมจะตาย <laughs> กล่าวว่าแบบเดี๋ยวไถซาต้ากลับเข้ามาตอนมันบินเสร็จนะครับไอเรือม้าแม่งจิ้มผมโคตรแรงเลยว่ะ แม่แต่เสียดาย skin นี้ไม่มีท่าวาวนะครับเป็น limited ได้ยังไงเนี่ย มาไบ ยังไม่ได้ป้อมเลยนะครับผ่านไป5 นาทีกว่าๆ
Victory draws near.
เดี๋ยวนะผมจะ มันรู้เอ้ยมาหลอด เฮ้ยดวงเข้าว่ะเรามีล้างให้เพื่อนไบล้างให้อ้าวไบบิงไปนู่นแล้วว่ะ
An enemy has been defeated.
ตาย เอาคู่อย่างนี้ใส่คู่เข้าป้อมครับผมไม่มีใครมาเลยอ่ะโอ้โหเซ็ง โรเลออนเข้าเร็วได้ปะวะ พีชี่เข้ามาในป้อมงั้นผมว่ามัน โอ้ได้คิวนะแต่ผมว่ามันตายว่ะ เฮ้ยมันมีบิงอยู่นี่ออกมาเพื่อนกลับไปดิ โรเลออน กลับไป <laughs> แล้วทำไมไม่กลับโดนปาดตายนั่นน่ะ โอ้ ผมก็นึกว่ามันจะเดินกลับนะครับ ลิงทุบซาต้าแตก
Defeated.
ถ้าเมื่อกี้มันเดินหนีไปอ่ะมันก็หลอนครับผม ผมนี่อย่างชอบเลยครับ โอเคตอนนี้ผมว่าผมกลับบ้านหน่อยนะ มานาเลือดอะไรไม่เต็มเลยนะครับ สวยมากเพื่อนได้ป้อมล่างมาแล้ว เฮ้ยซาต้ามาว่ะเฮ้ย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 กดล้างให้เลยนะ ตัวไบค์มันตายครับผมเด้งเลือดก่อน คือล้างเนี่ยข้อดีของมันก็คือมีทั้งล้างแล้วก็มีเด้งเลือดนะครับอันนี้หลายคนจะแบบไม่ค่อยได้สนใจนะ แต่บางทีเนี่ยเรากดล้างเนี่ยเราไม่ต้องว่าจะล้างสถานะก็ได้ เราให้เลือดเพื่อนเราเลือดเพิ่มแค่นั้นเองนะครับ มาเดี๋ยวเพื่อนไม่มีใครมาเลยอะเดี๋ยวมันต้องเดินมาใช่ผมไหมนี่ไงมันเดินมาแต่ ไบค์แม่งไม่ตามผมว่ะ โอ้โห อุ้ยฟิกเลยเทล เฮ้ยมันได้มาหลอดมาสวยอยู่ น่าจะได้ ยิงอันติว่ะเทลไม่เข้าครับผม เดี๋ยวผมมีสปินนะ ใจเย็นๆนะครับเล่นโลมอ่ะ บินอย่างนี้บินอย่างนี้เดี๋ยวผมลงแล้วผม ไถกลับมาแบบนี้โอ้โหซาต้ามันรอดว่ะ ผมฟาดด้วยไม่เร็วไปหนึ่งทีโอ้โหไอ้ไบค์เข้าแล้วว่ะถอยไปไบค์ถอยถอย มา ผมกะจะไถ ช่วยเร็วมาก่อนไม่ใช่ช่วย <laughs> ผมแตก เฮ้ยความจริงเมื่อกี้ผมเดินกลับไปผมก็รอดแล้วนะ ผมคิดอะไรอยู่วะ <laughs> ด้านล่างมา ผมโอ้ยผม train skin ใหม่แล้วเว้ยผมไม่กลัวอยู่แล้วผมเป็น skin ใหม่ มาหลอด โอ้โหปาดผม 1,500 เอาดิ มาครับผมเรายังมีล้างนะ ลอริออน มันช็อกล้างสวยๆไปหนึ่งที ไม่ไหวว่ะมันแรงว่ะโอ้โหมาหลอดปาดผมโคตรแรงแล้วเอ้าไบค์เข้าอีกแล้ว
Your team has destroyed.
ฟาดไปหนึ่งทีโอ้ไบค์ตายว่ะ
An enemy has been defeated.
มันชอบเข้าตอนที่แบบผมกำลังแบบ 1,500ว่ะไม่ไหวว่ะ
An ally has been defeated.
ลิงก็ไม่อยู่นี่ครับลิงมันไปโซโล่ด้วงได้อยู่
An enemy has been defeated.
ไอมาลอดนี่มันจะฆ่า mage ได้บอกว่านั่น
An enemy has been defeated.
น่ะ mage เราก็เล่นดีอยู่ครับเกมนี้นะครับ
Light,
กำลังไปช่วย
bring us to victory.
mage กำลังไปช่วย ผมใกล้จะได้ทอยแล้วนะครับถ้าได้ทอยนี่คือเทลอนาร์กับซาต้ายิงเราไม่ตายแน่ๆนะครับผม ยังไม่กลับอีก ยังไม่กลับ
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย ปีกหัก ปีกหักมีคนปีกหักหนึ่งคน
Enemy has been defeated.
โอเคลิงผมว่าลิงก็ใกล้เกิดแล้วนะ มัน10 นาทีแล้วนะเนี่ยยังไงก็ต้องใกล้เกิดแล้วละลิง มาเปิดหญ้าให้ครับเล่นโลมต้องเดินโซนๆให้อย่างสูงๆ โอเค คือการเดินโซนสูงๆเนี่ยเหมือนกับเป็นการซื้อข้อมูล แบบนี้กด ลิง โอ้โหเดี๋ยวม้ามันกระโดดว่ะ ใจเย็นก่อนเพื่อนตีป้อมก่อนเพื่อน
Your team has destroyed.
พยายามยืนค้ำไว้นะครับผมถ้าว่าเวลาเราเล่นโลมอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย flicker นะเสีย flicker อ่ะบินนะบินนะ
Shut down.
ไม่ไหวครับทีมเรามันไม่ได้อยู่แถวนี้นะครับ
An enemy has been defeated.
ถือว่าสวยอยู่ มา
Victory draws near.
ตรงกลาง ถ่าย ไอ้เลียวมาเนี่ยมันรู้ตลอด ไม่เราไม่มีล้างโอ้โหถอยออกมาก่อนเพื่อนไม่ไหวแล้ว โอ้โห เราไม่มี passive ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยว กดล้างให้เอาเรือมา ไม่รู้ถึงเปล่าแต่ผมเต็มที่แล้วว่ะ ผมได้แค่นี้ครับ passive เราไม่มีแล้วนะครับผมต้องกลับแล้วนะครับ ลิงกับเลียวม้ามันอยู่บนน่ะโอ้โห
An ally has been defeated.
ทำไงอ่ะมันไม่มา ลิงต้องมานะจริงๆอ่ะ ผมใกล้ได้ล็อกชิลแล้วนะ เฮ้ยตรงกลางเฮ้ยลิงเข้าโอ้โหลิงหายเอาด้วงก่อนเพื่อน ulti ไม่มีว่ะ
An ally has been defeated.
มันช็อกไม่มีล้างโอ้ เร็วมายังไง ulti มาแล้วเพื่อนลงฟาด โดนมาหลอดแต่ไม่โดนเทียว อะไรกันครับเนี่ย เรียวมาสวยอยู่ มาเดี๋ยวเรารอให้ทีมงานเราเกิดนะครับ ตายกันหมดเลย ดันอะไรก็ไม่ได้ครับผมเป็นเทน <laughs> มาเพื่อน ไบค์อยู่ด้านล่าง ลิงมันเอา Dark Slayer โอเคผมเปิด map ให้นะเดินสูงแบบนี้นะครับเวลาเล่น roam อ่ะ นี่เทลยิงเราไม่เข้าเลย โอ้โหแล้วลิงปล่อยมังกรด้านบน mage carry roam อยู่ล่างโอ้โหคิดอะไรอยู่เนี่ยลิง
Your team has destroyed a tower.
โอ้ ผมต้องบอกว่าให้ไปเล่นบนว่ะบน ได้ล็อกชิลมาแล้วนะครับ เอ้ามาเราอยู่นี่ หายกลับมาให้ มีล้างเพื่อนล้างให้สวยๆไปหนึ่งทีเราฟาดด้วยไม่เรียวผมกด sprint ไม่โดนว่ะเอ้ยผมเอา sprint ไล่เทลได้นะเนี่ย
Has been defeated.
โอ้โหมัน flick ว่ะผมยังมี sprint เหลืออยู่ sprint เหลืออยู่ผมใส่ซาต้า เสีย ulti อยู่นะซาต้า <laughs> นี่ข้อดีของ sprint นะครับเพราะว่ามันอยู่นานไงมันเลยแบบมีหลายจังหวะให้ผมได้เล่นต่อแม้ว่าผมจะพลาดไปเห็นป่ะ โอ้โหลิงโซโล่ว่ะเฮ้ย เอาเรื่องเกิน
Enemy has been
ยังไม่ได้กดล็อกชิลเลยเพิ่งได้ล็อกชิลมาเมื่อกี้
Victory draws near.
ขอกดล็อกชิลหน่อยโอ้โหจบแล้ว <laughs> นี่ก็จะเป็นเทน skin ใหม่นะครับชื่อว่าเจบอนนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรนะครับก็ใครรู้คอมเมนต์บอกได้นะครับผมแล้วก็เป็น skin ที่แจกฟรี นี่ ครับผมแล้วผมก็ MVP บนโลกเขียนว่า
Justice reigns supreme.
AOV นะซึ่งผมก็งงเหมือนกันนะครับว่าทำไมประเทศอื่นเนี่ยใช้ AOV นะแต่ประเทศไทยเนี่ย ROV นะครับผม <laughs> เหรียญทองแทงด้วยว่ะ นี่แหละก็เรียกว่า พอใส่ skin ใหม่แล้วทรงพลังตลอดเลย <laughs> อ่ะยังไงก็อย่าลืมนะครับไปทำกิจกรรมด้วยนะครับผมเป็น skin แจกฟรีนะครับถือว่าเป็น skin สวยๆ skin หนึ่งของเทนนะครับสายโรมมิ่งเนี่ยห้ามพลาดแน่นอนนะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ